โอเค สวัสดีกันอีกรอบนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเล่นเบื้องต้นของเซิร์ฟ Legend นะครับ Minecraft Legend แล้วก็กฎนะครับ กฎของเซิร์ฟ เนี่ยเวลาเข้ามาตรงนี้หรือกด E คุณสงสัยว่าจะเข้าดูไอเทมคือ คุณจะเด้งทันทีนะครับ เมื่อกดตัวนี้ เพราะมันจะปั๊มของได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็ห้ามเข้าเหมือนกัน คุณกดคือเด้งออกเกมทันทีนะครับ แล้วเราจะดูของยังไงเหรอ เข้ามา skill แล้ว crafting นะครับ ก็จะดูได้นะครับ นี้ แล้ววิธีการรับไอ้อะไรอย่างนี้ เราควรมาทางนี้นะครับ ตามทาง เราก็จะมาเจอเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตรงนี้ อันนี้นะครับ เก็บเวล ห้ามปั๊มของห้ามนี่คือกฎของเซิร์ฟ เราก็รับมาเลยเคส ตกลง โอเค เคสเราอะไรนะครับ เคสเริ่มต้นคือ หาหัวหน้าหมู่บ้านเล็กๆ เนี่ยนะครับ ตามทาง ให้เราวิ่งตามทางหรือจะเลือกทางเอานะครับ จะบอกเลยนะครับ นี่ทางตัน เนี่ยทางไปอยู่ทางนี้ครับผม ไอ้คนที่เข้ามาไม่ใช่อะไรหรอกนะ นี่คือคนเล่นเบื้องต้นนะ หรือทดสอบเซิร์ฟอยู่นะครับ ไม่อนุญาตให้คนเข้า ตอนนี้เราก็ตามหาหัวไปหาหมู่บ้าน หมู่บ้านก็ไปทางนี้ นั่นเราก็เจอหลังคาแล้ว โอ้ยแหลกแหลกแหลก นี่เราก็มาเจอนี่นะครับ หาหัวหน้าหมู่บ้านเล็กๆ ก็โอเค เข้ามาส่งเคสได้เลยคอมแพค อ๋อ นี่ เราก็จะได้ หาของไม้ไหมนะ ไอ้นี่คือสุ่ม บางทีก็ได้ขนมปังอะไรอย่างนี้ แล้วเราทำอะไรต่อดี สอนกันครับ น้ำยานะ หัวหน้าหมู่บ้าน เจ้าไปซื้อขวดมาแล้วไปหาเห็ดสองสี เราไปที่ตัวขาตัว โอเค ซื้อของตรงนี้ ไปผิดตรงนี้ นี่คือขวด แก้วเราจะคราฟยังไงเนาะ เรามาดูตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เชี่ย นี่นะครับเราก็ต้องมีอย่างนี้ แล้วเราจะหาเห็นไปไหนนั่นเลยเป็นต้นไม้นั่น อ้าวไงไม่ดอกอ่ะอ๋อนี่ได้อะไรเหมือนเดิม เกิดดิสัตอ๋อนี่ไงได้ละ วิ่ง แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วย ปลาเผานี่คืออ้าวตัวเดียวไงมันเป็นงี้นี่คือฐานหินเกรด E นะครับ จะย่างได้2ตัว โดยขึ้นไปหาแร่ตรงโน้นบนภูเขาโน่น เราก็มาทำเคสนี้ให้เสร็จไปเลย นี่นะครับโอเคเราก็นำไปส่งหัวหน้าหมู่บ้าน ไง โอเค เราก็ได้มาอีกนะครับ แล้วเราเวลไหนเวล2เวล2อยู่ แล้วก็มาดูอุปกรณ์อาวุธอะไรนี้ นี่คือดาบเวล1นี่คือของเวล2โอเคงั้นผมก็เลือกซื้อของเวล2แล้วกัน แล้วก็ภารกิจต่อไปก็จะเป็นการล่า อ้าวการล่าทำไมเป็นอย่างนี้หลายคนอาจสงสัยแล้วก็กดไปดูหน้าต่อไป ไปหาหนอนแล้วค่ะ ประมาณว่าให้ฆ่าหนอนอะไรอย่างนี้ป่ะ อันนี้ ปู นี่ครับหนอนโอเค ไม่ถนัดเลย โอ้โห เอ้า ยัดคือ ไอ้หาเรื่องไอ้สัส ใช่เวลามาเล่นนะเนี่ย กำลังทำเคสอยู่เลย เอางั้นไม่ทำละโอเคงั้นประมาณว่าเรามาหาดินหรือหาข้าวสาลีตรงนี้โอเคจบการนำเสนอเลยไม่ใช่ กดบอกไปยังวะโอเค skill ก็จะลงตรงนี้ ปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ก็สร้างได้ กิวยังไม่เปิด เพื่อนก็ add ได้ แล้วช่องพูดคุยกันนี้นะ โอเคเสร็จเรียบร้อย เอา งั้นจบแค่นี้นะครับ ต้องไปเคลียร์กัน ท่าทางแบบอ๋อ โชค โอเค โอเคครับจบ